สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภพาหอมทอง ชื่อเล่นชื่อเมษาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ อยู่ห้องครูแจนค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ ก็คือลูกโป่งพองเองค่ะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันนะคะ ก่อนแรกให้เราเอาขวดเปล่าค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ น้ำส้มสายชู ที่กรอกน้ำค่ะ สีผสมอาหารค่ะสลิงค่ะ ลูกโป่งค่ะ ก่อนแรกให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไป ใส่น้ำส้มสายชูเสร็จแล้วสองขวดนะคะ ต่อไปแล้วก็เอาสีผสมอาหารเทใส่ที่มีน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่อีกสีหนึ่งลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราเอาลูกโป่งเสียบลงไปในกล้วยอย่างนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็เอาเอาช้อนมาตักเบกกิ้งโซดาค่ะ เมื่อเราใส่เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้ว เราก็เอาลูกโป่งใส่ในขวดอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะมาทดลองก็คือเอาลูกโป่งเทลงไปในที่เราทำค่ะ เทลงไปเลย โอ้อีกอัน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  ทำเอ้ยเอ้ย ว้าวมันพองแล้ว มันเป็นไปได้ไงเนี่ยก็เพราะเบกกิ้งโซดาไปทำกิริยากับน้ำส้มสายชูนี่เอง ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ